สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในงานฉลามเยาวชนเกม เป็นการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ ปีนี้ชลบุรีเป็นเจ้าภาพ และจัดขึ้นที่อาคารศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ เรามาชมกีฬาหมากล้อมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเป็นรอบชิงชนะเลิศของกีฬาหมากล้อมประเภทคู่ เราไปเชิญดูผลการแข่งขันกันเลยค่ะ ประเภทคู่ชายที่เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะคะ ได้แก่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ชลบุรี เพชรบุรี และนครราชสีมาค่ะ ประเภทคู่หญิงนะคะ ได้แก่จังหวัดชลบุรี ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร และนครราชสีมาค่ะ ประเภทคู่ผสม มีจังหวัดกรุงเทพมหานคร ชลบุรี นนทบุรี และขอนแก่นค่ะ วันนี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
เชื่อมั่นในพวกเรา พวกเราคือสุดยอดคู่เว้ย เราทำมาเต็มที่ขนาดนี้ที่ในการซ้อม เหมือนที่ผ่านมาสบายๆปล่อยโฟ โอเค ประมาณนี้
อ่ะเดี๋ยวครูให้สัญญาณแล้วก็ชลบุรีสามครั้งแล้วเฮนะอย่าลืมนะพร้อมนะหนึ่งสองสามชลบุรี ชลบุรี ตัวแทนพวกเรานะ พร้อมนะหนึ่งสองสามชลบุรี
รางวัลเหรียญทองแดง ได้แก่ ทีมจังหวัดชลบุรี รายนามนักกีฬา นายพัสชนบุญพลอย และนายสันเพชรวัฒนไพโรจน์รัตน์ ทองได้แก่ ทีมจังหวัดชลบุรี รายนามนักกีฬา นางสาวจิราภา เกียรติกูลขจร และเด็กหญิงศศินัท อินตสม ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญท่านประธานและนักกีฬา ให้เกียรติเคารพธงประจำจังหวัดค่ะ
ความเป็นเลิศคือแนวทางมุ่งไป ความภูมิใจให้ไทยแซ่ซอ แรงสร้างสรรค์คนไทยจิตและกายเตรียมพร้อมแข่งขันเพื่อวันแห่งชัย แรงสร้างสรรค์คนไทยจิตและกายเตรียมพร้อมแข่งขัน เพื่อวันของไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย
รางวัลเหรียญทองแดงได้แก่ ทีมจังหวัดชลบุรี รายนามนักกีฬา นายธนพงษ์คงเพียร และนางสาวสุพิศรากวีวัฒนถาวร
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับประเภทคู่ วันต่อๆไปก็จะเป็นรายการอื่นก็คือประเภทเดี่ยวและก็ประเภททีมค่ะ ติดตามชมกันได้เลยนะคะ